สุวรรณโณออโต้คาร์สวัสดีค่ะ วันนี้ส้มจะพาลูกค้านะคะ มาอัปเดตรถเข้าใหม่ค่ะ ใครนะคะที่กำลังมองหารถเก๋งนะคะ ค่างวดราคาเบาๆนะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะ นี่เลยค่ะ ต้องคันนี้เลยค่ะ TOYOTA VIOS ค่ะ TOYOTA VIOS คันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสอง ค่ะ เดี๋ยวพาเดินดูออปชั่นกันเลยเนาะ นี่เลยค่ะ กระจกนะคะ เป็นระบบปรับไฟฟ้าทั้งคันเลย เดี๋ยวเราไปดูช่วงคอนโซลด้านหน้ากันบ้างนะคะ ดูซิว่าเลขไมล์คันนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ นี่เลยค่ะ เลขไมล์ของเจ้า TOYOTA VIOS คันนี้อยู่ที่ แปดหมื่น กว่าโลค่ะ ออปชั่นด้านหน้าคอนโซลนะคะ เครื่องเสียงนะ รองรับระบบ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี ดี วี ดี นะคะ ใช้งานได้ปกติเลยค่ะ มีช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ให้ด้วยนะจ๊ะ ที่ตรงนี้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ขับซิ่งซิ่งนะคะ มันๆ ด้วยการใส่เกียร์ธรรมดากันไปเลยจ้า แอร์นะคะ เป็นแอร์ manual ค่ะ TOYOTA VIOS คันนี้นะคะ โทนภายในนะคะ เป็นสี two-tone นะคะ ลูกค้า เบาะนะคะ เป็นเบาะผ้าทั้งคันเลย TOYOTA VIOS เครื่อง หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบสอง คันนี้ส้มเปิดราคาขายไว้ให้นะคะ อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อเป็นเงินสดนะ ต้องรีบทักเข้ามาคุยราคากันเลยนะคะ เดี๋ยวส้มให้ราคาพิเศษเลยค่ะ แต่ถ้าใครอยากจะเข้ามาดูรถทดลองขับนะ ก็เข้ามาได้เลยนะคะ ที่สุวรรณโณออโต้คาร์สระบุรีค่ะ เปิดบริการทุกวันเลยนะ คันนี้นะ ค่างวดเริ่มต้นอยู่ที่ สี่พัน กว่าบาทค่ะ สี่พัน จริงๆนะคะ ไม่เชื่อเข้ามาดูรถทดลองขับได้เลยนะคะ ที่สุวรรณโณออโต้คาร์สระบุรีค่ะ หรือลูกค้าท่านใดนะ สนใจอยากจะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดแบบเร่งด่วนนะ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม ห้า เก้า สี่ หนึ่ง ห้า ค่ะ และอีกหนึ่งเบอร์นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม ห้า เก้า สี่ หนึ่ง สี่ จ้า โทรกันเข้ามาจองเยอะๆนะคะ